สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมแม็กที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาเจริญนครนะครับ วันนี้วันก่อนผมรีวิวเจ้าคันนี้ไปนะครับ เป็นรุ่น Stormtrak 4x4 นะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ระบบ Bi-Turbo นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ 10 speed นะครับ ภายในเป็นเกียร์ e-shifter ด้วยนะครับ เกียร์ e-shifter เป็นเกียร์แบบใหม่นะครับ สามารถถอยจอดเข้าซองอัตโนมัติได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัว Stormtrak นะครับ Stormtrak คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,414,000 บาทนะครับ จัดโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษไปเลยครับ แล้วก็แถม roller ด้านหลังไปด้วยนะครับ เป็น roller ที่ติดตั้งนอกนะครับ ตัวนี้ จัดว่าคุ้มเลยนะครับ กับเจ้าตัว Stormtrak ครับ Stormtrak นั้นมาด้วยดีไซน์ภายในและก็ภายนอกที่โดดเด่นมากเลยนะครับ แบบใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านบนเป็นคานหลังคานะครับคานหลังคาแบบนี้นะครับ สามารถปรับได้หลายแบบนะครับ ปรับพับเก็บก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถกางออกได้ด้วยนะครับรองรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัมเลยนะครับ ด้านหน้าติดฟิล์มขนาด 60 นะครับ ติดให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับ ในตัวนี้นะครับมีระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าครบเลยนะครับ จะอยู่ที่ด้านหลังของกระจกมองหลังนะครับ อยู่บริเวณกลางกระจกด้านหน้านี้นะครับ เป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ ระบบป้องกันการชนจากด้านหน้านะครับ ที่ทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เซ็นเซอร์ด้านล่างก็จะมีกล่องตรงนี้อีกนะครับ กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องที่อ่านค่าต่างๆเลยนะครับ ทั้งระบบ Lane Keeping ระบบ Stop and Go ระบบป้องกันการชนจากด้านหน้านะครับ แล้วก็ระบบเตือนต่างๆนะครับ เซ็นเซอร์ตรงนี้จะจัดการช่วยเหลือเราได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้มีกล้องวิว 360 ด้วยนะครับ สามารถดู รถของเราผ่านมุมสูงลงมาได้ด้วยนะครับ เมื่อเราเปิดโหมดกล้องนะครับ ดูผ่านจอใหญ่ขนาดตรงกลางด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับเดิมเขาให้ความคุ้มค่ามากเลยนะครับ มาเป็นไฟตัวท็อปเลยนะครับ Matrix LED นะครับ ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ 2 ลูกด้านในเลยนะครับ ลูกด้านบนเป็นไฟสูงนะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นไฟปกตินะครับ ที่เลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟเปิดในมุมอับให้ด้วยนะครับ ไฟในมุมอับนี้ก็จะช่วยเปิดเมื่อเราเลี้ยวในมุมอับนะครับ อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับ เจ้าตัว Stormtrak นะครับ ด้านหน้าเขานั้นก็จะมีกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ คือเขาจะมีตัวสปอตไลท์อยู่ด้วยนะครับสปอตไลท์นี้จะช่วย เพิ่มความสว่างให้แน่นอนนะครับ เพราะว่าสว่างมากเลยนะครับ ตัวนี้จะเปิดปิดได้ด้วยนะครับ เป็นระบบ manual นะครับ กระจังหน้าเดิมสีดำนะครับ ตัวนี้สีเงาๆเลยนะครับ รูใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ให้ระบบให้การระบายความร้อนที่ดีเลยนะครับ แล้วก็ทำงานคู่กับตัวฝากระโปรงของเรานะครับ ที่เป็นดีไซน์ตีโป่งแบบนี้นะครับ เมื่อเราขับเสร็จนะครับรถเราไม่ร้อนเลยนะครับ ที่ห้องเครื่องครับ เปิดขึ้นมาก็จะปกติเลยนะครับ อุณหภูมิของเขานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ที่มาด้วยรูปทรงตัว C นะครับ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกอัจฉริยะนะครับ เปิดปิดอัตโนมัติได้นะครับ แล้วก็เปิดปิด manual ก็ได้นะครับ เซ็นเซอร์นะครับ อยู่ที่จุดตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด 6 จุดนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับ แผงด้านล่างนะครับ เป็นแผงอลูมิเนียมนะครับ เดิมจากโรงงานมาเลยนะครับ แล้วก็กันชนหน้าที่ตัดสีแดงนะครับ ตรงขอบนะครับ รูปทรงตัว H นี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ สีดำนี้เด่นมากนะครับ เพราะว่า ตัวนี้จัดเคลือบแก้วไปด้วยนะครับ ก่อนส่งให้คุณลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้จัดเต็มแน่นอนครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักเข้ามาปรึกษาแล้วก็สอบถามผมได้นะครับ ตัวนี้ Stormtrak นะครับ จัดว่าคุ้มเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับ ระบบ bi-turbo นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ 10 speed นะครับ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ ก็ขออภัยครับ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ 500 นิวตันเมตรนี่ก็แรงเลยนะครับ ตัวนี้ จัดว่าคุ้มเลยนะครับเอาละครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ ว่ารอบๆคันตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเลยนะครับ อันนี้เป็นรถเดิมๆเลยนะครับ เพียงแค่ติดตั้ง roller ด้านท้ายเข้าไปอย่างเดียวนะครับ roller ด้านท้ายนั้นเป็นของ Aero Guard นะครับ Aero Guard ก็จะราคาเท่ากันกับเจ้าตัว Hamer เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ จัดให้ได้เลยนะครับ เอาละครับด้านข้างเขานั้นมาด้วยล้อขนาด 20 เลยนะครับใน Stormtrak นะครับตัว Stormtrak นั้นจะเป็นล้อ 20 แล้วนะครับ แล้วก็เป็นล้อประจำเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ล้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ยางเดิมที่ให้มาเป็นยางของ Goodyear นะครับ ขนาดยางอยู่ที่ 255/55 นะครับ แล้วก็ R20 นะครับ เป็นล้อขนาด 20 นะครับ ตัวนี้ล้อสวยๆเลยนะครับ แล้วก็คิ้วของเขานั้นจะเป็นสีดำเงามาเลยนะครับ ตัวนี้เคลือบแก้วเข้าไปอีกก็ดำก็เงาเลยครับ ทีนี้ จัดว่าสวยเลยนะครับ สวยมากๆเลยครับ ด้านล่างนั้นก็จะเป็นตัวบันไดขึ้นนะครับ ที่เป็นสีดำล้วนเลยนะครับ ยิงทรายกันลื่นมาจากโรงงานเลยนะครับ ยึดติดกับตัวถังมาเลย แล้วก็สัญลักษณ์นะครับ Stormtrak นะครับที่ประตูนะครับ ตัดสีแดงแบบนี้เลยนะครับ กุญแจเป็นระบบ Push Start Smart Keyless นะครับ เมื่อเรามีกุญแจเราก็สามารถ เปิดได้เลยนะครับ เพียงปลดล็อกเพียงสอดมือเข้าไปนะครับ แล้วก็ปลดล็อกนะครับ แล้วก็ล็อกก็เช่นเคยครับ ทัชตรงปุ่มเบาๆนะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกได้เลย กระจกมองข้างนั้นเป็นตัวพับไฟฟ้านะครับ ตัวท็อปก็จะเป็นไฟแบบนี้เลยนะครับ มีไฟ LED ด้วยนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัดสีดำด้านที่ชุดล่างเขานะครับ เราจะมีกล้องวิว 360 นะครับ พร้อมไฟส่องสว่างด้วยนะครับ ตัวนี้จัดว่าครบเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวคิ้วกันสาดสีดำนะครับ ที่เข้ากับตัวรถเลยนะครับ สีนี้ก็จะกลืนไปกับตัวรถเลยนะครับ คุ้มเลยนะครับ เพราะว่าเป็นสีดำด้วยนะครับ ดู เป็นสีเดียวกับตัวรถไปเลยนะครับStormtrak นั้นเขาจะมีสติกเกอร์มาด้วยนะครับ แต่สีดำนั้นสติกเกอร์จะเป็นแบบเรียบนะครับ ก็คือจะดูแล้วเรียบเข้าไปเลยนะครับ จะไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่ามองเข้ามาใกล้เป็นการตัดสีแบบ3มิติเลยนะครับ ถือว่าดีไซน์มาเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ สายดุดุสีดำนะครับ จัดให้เลยนะครับกับ Stormtrak คันนี้นะครับ ด้านข้างเป็นฝาถังน้ำมันที่เปิดปิดได้อัตโนมัติเลยนะครับ เมื่อเราปลดล็อกรถนะครับ ก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ เจ้าตัว signature ของเขาก็จะเป็นตัว sport bar นะครับ ที่สามารถปรับมาด้านหลังได้นะครับ แล้วก็ roller ด้านหลังนะครับ ที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นของ Aero Glass นะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือคุณลูกค้านะครับ รอรับรถได้เลยนะครับ ตัวนี้จัดให้เลยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ที่สาขาเจริญนครนะครับ เราทำการลดล้างสต็อกไปเลยนะครับ ทั้งรถใหม่แล้วก็รถ ที่ค้างสต็อกอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ มีรถทุกรุ่นเลยนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย ไฟท้ายเขาเป็นไฟ LED ตัว full เลยนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นไฟแบบนี้เลยนะครับ ไฟตัวท็อปนั้นจะมีเรดาร์ด้านข้างด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการชนในขณะถอยหลังนะครับ สามารถ แจ้งเตือนเราผ่านจอได้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นกันชนที่มาจากโรงงานนะครับ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดเลยนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วก็เป็นด้านหลังนะครับ ก็จัดว่าครบเลยนะครับ ฝาท้ายผ่อนแรงด้วยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบามากนะครับ ยกมือเดียวขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็โลโก้ Stormtrak นะครับ ตัวนี้ สวยๆแบบนี้เลย โลโก้ Stormtrak สีแดงมาเลยนะครับ มาที่ด้านต่อไปเลยนะครับ ด้านต่อไปก็เป็นทางขึ้นด้านข้างนะครับสำหรับรุ่น Next Gen นะครับ ก็จะมีบันไดขึ้นด้านข้างมาให้ด้วย บันไดขึ้นด้านข้างนี้จะมีเฉพาะ Next Gen ทุกรุ่นเลยนะครับ คันนี้นะครับรองรับน้ำหนักได้ถึง 1.2 ตันเลยนะครับ ในช่วง กระบะท้ายของเขานะครับ สามารถปรับโหมดเป็น 4x4 ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ 4x2 ได้ด้วยนะครับ แบบ Part Time นะครับ เปิดปิดได้เลยนะครับ โช้คหลังเป็นโช้คแบบ แหนบอยู่ด้านในนะครับ โช้คอยู่ด้านนอกนะครับ ให้ความแม่นยำแล้วก็เข้าโค้งได้ดีเลยนะครับสำหรับการเทโค้งนะครับ ตัวนี้จะรองรับน้ำหนักได้เยอะขึ้นด้วยนะครับสำหรับ Stormtrak นะครับ เพราะว่า Ford เรานั้นเป็นสไตล์นี้แน่นอนครับ แน่นแน่นอนครับรถหนักๆเลยนะครับ ลดราคาไปเลยนะครับ ตอนนี้แล้วก็ตัวรถที่คุ้มค่าเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้เดี๋ยวรอส่งแล้วนะครับ จะขออนุญาตไม่เข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวมันจะเลอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอรีวิวภายนอกนะครับ เดิมๆนะครับ ตัวนี้ ล้อขนาด 20 นี้เป็นล้อที่ ให้มาคุ้มเลยนะครับ เพราะว่าในรุ่นอื่นๆนั้นจะเป็นล้อเพียงล้อ 18 นะครับ สุดที่ Wildtrak ก็จะล้อแค่ 18 นะครับ แต่นี้เป็น Stormtrak แล้วนะครับ ล้อเขาก็จะเป็นขนาด 20 มาเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าแต่งใส่ชุดแต่งเข้าไปก็สวยอีกขึ้นไปอีกครับแต่เดิมๆก็สวยแล้วนะครับ เดิมๆเขาก็เป็นตัวสีดำมาจากโรงงานเลยนะครับ ตัดสีแดงแบบนี้เลยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ตอนนี้แถม Aero Guard ด้านหลังไปให้เลยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ทักหาผมนะครับ หรือติดต่อผ่านเซลแม็กเข้ามานะครับ ผมแถมตัว roller ปิดท้ายไปเลยนะครับ roller มูลค่า 50,000 บาทนะครับผมแถมให้ไปเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยว ต้องขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เอาละครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ